สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวขวัญดาวประสงค์การ ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ผู้เข้าเสนอชื่อ พนักงานราชการดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2566 สาขาส่งเสริมงานสหกรณ์ดีเด่น เกิดวันอังคารที่ 12 มกราคม 2525 ปัจจุบันอายุ 41 ปี การศึกษา ปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการทำงาน พ.ศ. 2549 ถึง 2550 สังกัดกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร 13 แห่ง พ.ศ. 2550 ถึง 2552 สังกัดกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร 13 แห่ง พ.ศ. 2552 ถึง 2559 สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 กำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร 15 แห่ง พ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบัน สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 กำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร 20 แห่ง ชำระบัญชี 1 แห่ง รวมอายุราชการ 16 ปี 9 เดือน 6 วัน ผลงานเด่นเรื่องที่ 1 การกำกับ แนะนำ ส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ผลงานดีเด่นที่เป็นเชิงประจักษ์ แก้ไขข้อบกพร่องกรณีเงินสดขาดบัญชี จำนวน 22,412 บาท ของกลุ่มเกษตรกรทำไร่ห้วยไร่ได้ ทำให้กลุ่มเกษตรกรผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ปิดบัญชีกลุ่มเกษตรกรทำสวนห้วยไร่พัฒนา ตั้งแต่ปีบัญชี 31 มกราคม 2561 ถึง 31 มกราคม 2566 รวม 6 ปีบัญชี สามารถส่งงบการเงินให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบได้ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 และปิดบัญชีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์หัวฝาย ตั้งแต่ปีบัญชี 30 มิถุนายน 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2566 รวม 4 ปีบัญชี สามารถส่งงบการเงินให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบได้ในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ยกระดับการควบคุมภายในของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ตอนิมิต จากไม่มีระบบควบคุมภายใน เป็นระดับพอใช้ ผลงานเด่นเรื่องที่ 2 ชำระบัญชีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ดอนมูล การชำระบัญชีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ดอนมูล ซึ่งมีความยุ่งยาก เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ถูกนายทะเบียนกลุ่มเกษตรกรสั่งให้เลิก เนื่องจากกลุ่มเกษตรกรไม่ส่งสำเนางบดุลต่อนายทะเบียนกลุ่มเกษตรกรประจำจังหวัด ตามมาตรา 24 วรรค 4 เป็นเวลา 3 ปีติดต่อกัน ณ วันรับมอบทรัพย์สิน ผู้ชำระบัญชีไม่ได้รับมอบทรัพย์สิน เอกสารและหลักฐานใดๆ เนื่องจากเอกสารทั้งหมดของกลุ่มเกษตรกรสูญหาย อีกทั้งคณะกรรมการไม่ให้ความร่วมมือ ผู้ชำระบัญชีได้แจ้งความเอกสารสูญหาย และสร้างความเข้าใจให้กับคณะกรรมการดำเนินการ เพื่อเกิดความเข้าใจและไว้วางใจผู้ชำระบัญชี กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ดอนมูล มีเจ้าหนี้สองแห่ง เจ้าหนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ 254,000 บาท เจ้าหนี้ ธ.ก.ส. 1,500,000 บาท ผู้ชำระบัญชีได้ประสานงานกับธนาคาร ธ.ก.ส. เพื่อขอรายละเอียดบัญชีเงินฝากธนาคาร รายละเอียดการกู้เงิน การส่งชำระเงินกู้ ลงพื้นที่พบปะสมาชิก เพื่อสอบทานหนี้ ติดตามเร่งรัดหนี้ จนสามารถชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ทั้งสองแห่งได้ จัดทำงบการเงิน ณ วันรับมอบทรัพย์สิน ให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบรับรองได้ ปัจจุบันการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 6 ผู้ชำระบัญชีได้ประกาศขายที่ดินของกลุ่มเกษตรกรทั้งสองแปลง โดยประกาศขายไปแล้วสามครั้ง งานอื่นๆ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ผ่านรายการวิทยุเพื่อนสหกรณ์ ทำหน้าที่ช่างภาพในการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จเยี่ยมโรงเรียนพระปริยัติธรรมในจังหวัดแพร่ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นผู้มีความเสียสละ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด และอดออม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจ ช่วยเหลืองานของสำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความสำนึกในหน้าที่ ให้บริการด้วยความเต็มใจเสมอภาค เกียรติบัตรที่ได้รับ ปี 2561 เป็นบุคคลตัวอย่างด้านส่งเสริมสืบสานศิลปวัฒนธรรม ปี 2563 เป็นบุคคลตัวอย่างด้านส่งเสริมสนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ปี 2566 เป็นผู้มีความเสียสละและทำคุณประโยชน์ต่อส่วนรวม ขอขอบคุณ สกจ.สมศักดิ์ ปานดอนไพร สหกรณ์จังหวัดแพร่ ผอ.ชยันต์ สุวิวัฒนา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ที่ให้คำแนะนำ คำปรึกษา และให้กำลังใจในการปฏิบัติงาน เพื่อนร่วมงานสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ และคณะกรรมการผู้ประเมินทุกๆ ท่าน ขอบคุณค่ะ